คลิปที่แล้วนะครับผมที่สรุปเนื้อเรื่องของ Emerald Knight นะฮะว่า Green Lantern Hal Jordan เนี่ยกลายมาเป็น Parallax ได้ยังไง ก็เกิดคำถามจากคนดูครับในคอมเมนต์ว่าพี่เฮ้ยไอ้ Green Lantern ที่ใส่เสื้อสีแดงเนี่ยมันเป็นใครนะฮะ วันนี้ครับ DC Tory เราจะนำมารู้จักกับ Alan Scott หรือ Green Lantern คนแรกในประวัติศาสตร์ของโลกกัน ว่าเขาเป็นใครมาจากไหน และมีความเกี่ยวข้องอะไรกับ Green Lantern Corps ไปชมกันเลยครับ อลันแลด วิลลิงตัน สกอต ปรากฏตัวครั้งแรก All American Comics เล่มที่ สิบหก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตร หนัก เก้าสิบเอ็ด กิโลกรัม ตาสีฟ้า ผมสีบลอนด์ วิศวกรอลันสกอต คือผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวจากอุบัติเหตุรถไฟตก ทำให้เขาประหลาดใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่หลังจากนั้นก็ได้พบกับคำตอบที่ทำให้เขารอดชีวิตในครั้งนั้นครับ เพราะพลังจากตะเกียงสีเขียวที่เขาคว้าได้ทันในตอนรถไฟตกราง เพราะตะเกียงสีเขียวใบนั้นเป็นที่เก็บของผลึกอุกกาบาตจากหลายศตวรรษก่อน ที่มันได้มอบพลังแสนวิเศษให้แก่เขา และเขาก็ตั้งหวังว่าจะใช้พลังนี้ไปช่วยเหลือคนอื่น จึงสร้างแหวนขึ้นมาขนาดพอดีกับอุกกาบาตและใส่ลงไปได้ และพลังนั้นสามารถใช้ได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เขาจึงสร้างชุดและออกปฏิบัติการในฮีโร่นาม Green Lantern การเป็นฮีโร่ของเขานั้นทำให้เขาได้ร่วมก่อตั้งทีม Justice Society of America กลุ่มฮีโร่แรกของโลก โดยศัตรูของอลันสกอตส่วนใหญ่ก็ได้กลายเป็นตัวร้ายที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาในทุกวันนี้ เช่น โซโลมอนกรันดี แวนดัลซาเวจ ไอซิเคิล และสาววายร้ายฮาเลควิน ที่เผลอได้หัวใจของเขาไปด้วย แต่เดี๋ยวก่อน โซโลมอนกรันดี้มันคือตัวร้ายแบทแมนไม่ใช่เหรอ อันที่จริงแล้ว โซโลมอนกรันดี้มีกำเนิดเป็นตัวร้ายของกรีนแลนเทิร์นเนี่ยแหละครับ แต่ภายหลังมีความไปเจอกับแบทแมนบ่อย จนกลายเป็นตัวร้ายของแบทแมนไปเสียแล้ว ส่วนฮาเลควิน เพราะการที่แอบชอบอลัน จึงผันตัวมาเป็นวายร้าย เพื่อเรียกร้องความสนใจให้อลันมาชอบเธอ เธออ่อยเขาเป็นบางครั้ง และบางทีเขาก็แอบเผลอใจให้กับเธอครับ แต่ก็ไม่ได้แสดงออก ทำให้เธอนั้นยอมแพ้ไป แต่ก็ได้มาช่วยเหลือ เจ เอส เอ เพื่อเป็นสายลับสองหน้า ในการโค่นล้มขบวนการวายร้าย Injustice Society สกอตได้เปลี่ยนอาชีพตัวเองจากผู้ฝึกหัดวิศวกร มาทำงานสายวิทยุ โดยเขาเป็นวิศวกรแห่งบริษัท Apex Broadcasting Company Studio จากนั้นก็ได้ย้ายไป ดับเบิลยู เอ็กซ์ วาย แซด Radio ในปี หนึ่งพันเเก้าร้อยห้าสิบ และได้เกษียณตัวเองจากการเป็น Green Lantern หลังจากที่คณะกรรมการไต่สวนกิจกรรมที่ไม่เป็นอเมริกันของวุฒิสภา ได้มีความต้องการให้ เจ เอส เอ นั้นเปิดเผยตัวตนของสมาชิกแก่รัฐบาล ซึ่งตอนนั้นเองพลังของอารันสกอตก็ได้วิวัฒนาการ จากที่ต้องพึ่งพลังการสวมแหวนเวทมนต์ แต่การที่เขานั้นใช้แหวนมาหลายปีทำให้ตัวเขานั้นสามารถใช้เวทมนต์จากแหวนได้เลยโดยไม่ต้องสวมแหวน ต่อมาอารันสกอตได้ขึ้นเป็นประธานบริษัทกระจายเสียง Gotham Broadcasting Company จนเขาไปเจอกับภรรยาคนแรก อาลีนฟอริน ทั้งสองแต่งงานกัน แต่อารันสกอตไม่ได้รู้เลยว่าเธอคือวายร้ายที่ตกหลุมรักเขาและปลอมตัวมาจีบ จริงๆแล้วเธอคือวายร้ายที่ชื่อว่าโรสแอนทอนที่เป็นคนที่มีบุคลิกสองคนอยู่ในร่างเดียว โดยคนที่มาจีบอารันคือบุคลิกของโรส คืนวันแต่งงาน ตกดึกครับ บุคลิกของทอนกลับมาครอบงำเธอ และวางแผนจุดไฟเผาบ้าน เมื่อบุคลิกฝั่งโรสรู้สึกตัว ก็รู้สึกผิดกับอารันครับ จนเธอต้องหนีไป โดยตอนนั้นไม่รู้เลยว่าโรสในท้องนั้นได้ตั้งครรภ์เด็กแฝดชายหญิงอยู่ด้วย ซึ่งบุคลิกของทอนนั้นตั้งใจจะฆ่าลูกทั้งสองทิ้ง โรสจึงต้องนำลูกของเธอนั้นไปให้ครอบครัวอื่นเลี้ยงแทน โรสคลอดลูกแฝดชายหญิงได้แก่ เจนนิเฟอร์ ลินแฮเดน และทอดไลส์ ซึ่งเกิดมาเป็นผู้เหนือมนุษย์ทั้งคู่ จากการที่อลันสกอตเป็นผู้ใช้เวทมนต์จากแหวน และหลายปีต่อมา ทั้งคู่ได้กลายเป็นฮีโร่ใช้นามแฝงว่าเจดและออฟซิเดียน ทั้งสองเป็นผู้ร่วมก่อตั้งทีม Infinity Inc ทีมลูกหลานของ เจ เอส เอ และได้มาพบกับพ่อของพวกเขาคืออลันที่กลับมาเป็น Green Lantern แล้ว จากนั้นอลันก็ได้พบกับโรสอีกครั้ง แต่คราวนี้เธอป้องกันไม่ให้ทอนทำร้ายครอบครัวของเธอได้ จึงใช้มีดแทงตัวเองจนตาย เพื่อฆ่าทอนไปด้วย ภายหลังอลันก็ได้แต่งงานกับมอลลี่เมน ซึ่งนั่นก็คือฮาร์ลีควิน ตัวร้ายของเขาในช่วงแรกนั่นเองครับ ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ทาง DC Comics ได้มีแผนพลิกฟื้น comic โดยตัวละครที่สดใหม่ และมีความเป็นวิทยาศาสตร์มากขึ้น หลังจากที่ความนิยมในตัวซูเปอร์ฮีโร่ลดลง หลังจากจบสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่ง DC Comics ได้แนะนำตัวละคร Green Lantern รุ่นที่สอง โดยไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับ Green Lantern รุ่นแรกเลย โดยรุ่นสอง Green Lantern ได้กลายเป็นหน่วยองค์กรตำรวจอวกาศ โดยมีสมาชิกอยู่ทั่วกาแล็กซี่ โดยมนุษย์โลกฮาวจอร์แดน เป็นสมาชิกหลัก โดย Green Lantern รุ่นสองนี้จะอยู่ในจักรวาลคู่ขนานใหม่ ที่ชื่อว่า Earth วัน และฮีโร่รุ่นแรกอย่าง The Flash และ เจ เอส เอ จะอยู่ใน Earth ทู หลังจากเหตุการณ์ Crisis on Infinite Earth จัดระเบียบจักรวาล ดี ซี ให้กลายเป็นโลกเดียว ประวัติของอลันสกอตก็ถูกเขียนขึ้นใหม่ เพื่อให้ผูกกับ Green Lantern Corps โดยบอกว่าแท้จริงแล้วแหวน Star Heart ที่เขาใช้นั้น เป็นส่วนหนึ่งของวิญญาณอดีต Green Lantern ที่ชื่อว่ายาลันเกิร์ล
Allies from other worlds acted as one, laying down their lives to drive Steppenwolf away.
ต้องย้อนกลับไปหลายพันปีก่อน ยาแลนเกิลเป็นอดีตสมาชิกลูกรักของเหล่ากาเดียน ที่กลายเป็น จี แอล ระดับพิเศษ ที่สามารถใช้พลังแหวนเขียวกับสีเหลืองได้ เพราะปกติ Green Lantern มีจุดอ่อนคือไม่สามารถใช้พลังกับสิ่งของที่เป็นสีเหลืองได้ แต่เมื่อยาลันเกิลได้รับสิทธิพิเศษนั้น เขาไม่มีจุดอ่อน และก็เกิดกิเลสขึ้นมา จะใช้พลังในทางที่ผิด คิดว่าตนเองนั้นเป็นอมตะ และจะก่อตั้งขอบเขตที่เขารับผิดชอบอยู่ตามต้องการ นั่นก็คือโลก เขาใช้พลังแหวนเพื่อก่อตั้งกลุ่มลุกลานในจีน เพื่อสร้างกองทัพให้กับตัวเอง และกดขี่ประชาชน เมื่อกาเดียนรับรู้จึงปรับพลังของแหวนยาลาน ให้มีจุดอ่อนจากไม้แทนซึ่งเป็นอาวุธของชาวจีนในตอนนั้น ทำให้ชาวบ้านสามารถใช้ไม้จัดการเขาได้ โดยความโกรธเกลียดกาเดียน ทำให้เขารู้สึกถูกหักหลัง และรีบบินขึ้นชั้นบรรยากาศของโลก ขณะที่ตัวเองบาดเจ็บสาหัสอยู่ และเขาก็ถูกชั้นบรรยากาศของโลกนั้นเผาไหม้จนกลายเป็นอุกกาบาตสตาร์ฮาร์ทที่ตกลงมาอย่างโลก และได้ถูกค้นพบโดยชาวจีน นำไปสร้างเป็นตะเกียง และอีกหลายพันปีต่อมา อาลันสกอตก็ได้ไปเจอตะเกียงนี้ ซึ่งช่วงคาบเกี่ยว Crisis on Infinite Earth ทีม เจ เอส เอ ได้ถูกมนต์สะกดของฮิตเลอร์ โดยใช้หอกแห่งชะตากรรม ให้สมาชิกของ เจ เอส เอ นั้นหลุดเข้าไปจองจำในมิติอื่น เพื่อต่อสู้กับเทพนอสในสงครามแลกนาล็อกที่ไม่มีทางจบสิ้น ทำให้สมาชิก เจ เอส เอ ติดอยู่ในมิตินี้หลายปี รวมถึงอลันสกอต และภายหลังก็ได้รับการช่วยเหลือจากเทพสเปกเตอร์ ปลดปล่อยพวกเขาออกมาในอีกหลายปี เมื่อ เจ เอส เอ ออกมาได้ก็พบกับเหตุการณ์วิกฤตเวลา Zero Hour พวกเขาได้เจอกับตัวร้าย X-Tan ที่ไปสร้างความยุ่งเหยิงในเส้นเวลา ทำให้สมาชิก เจ เอส เอ บางคนอายุน้อยลง และ X-Tan ก็ฆ่าสมาชิกบางคนตาย หลังจากเหตุการณ์นี้ก็ทำให้อลันสกอตลาออกจาก เจ เอส เอ ไปอีกครั้ง และมอบแหวนตัวเองให้กับไคเลเนอร์หรือ Green Lantern คนใหม่ในตอนนั้นไป พร้อมส่งต่อรุ่นเก่าสู่รุ่นใหม่ให้แก่ไคในเหตุการณ์ A New Lease on Young พลัง Star Heart ในตัวของอลันได้ทำให้อายุของเขาอ่อนลงกว่าเดิมมาก จนกลายเหมือนคนวัยรุ่น ทำให้เขาออกแบบชุด Green Lantern ให้ดูทันสมัย และเปลี่ยนชื่อตัวเองเป็น Sentinel และด้วยอายุที่ลดลงของอาลัน ทำให้มอลลี่ภรรยาคนปัจจุบัน รู้สึกไม่ดีกับเรื่องนี้ ว่าเธออาจจะไม่คู่ควรกับอาลันครับ จึงได้ไปทำสัญญากับปีศาจเนรอน ขายวิญญาณ เพื่อให้ร่างกายเธอนั้นอายุลดลง เดือดร้อนอาลันต้องบุกไปยังมิติปีศาจเพื่อชิงวิญญาณของเธอกลับมาโดยได้รับความช่วยเหลือจากแฟนทอมสเตรนเจอร์กับซานทาน่าและไคเลเนอร์ ทำให้นำวิญญาณของมอลลี่กลับร่างได้ โดยตอนนั้นเองอลันก็รู้แล้วว่าคายกำลังคบหาดูใจกับลูกสาวของเขาเจด และยอมรับคายเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว และเพื่อให้ภรรยาตัวเองนั้นไม่รู้สึกแย่ เขาจึงเพิ่มอายุตัวเองให้กลับมาเท่าเดิม และกลับไปใช้ชื่อ Green Lantern พร้อมกับเปลี่ยนชุดแบบเดิม และกลับมาเป็นสมาชิกของ เจ เอส เอ ครับ เหตุการณ์ในช่วง Infinite Crisis ที่นำเอาจักรวาลคู่ขนานของ ดี ซี กลับมา เจดลูกสาวของอารันได้เสียชีวิต หลังจากทำภารกิจหยุดยั้งแผนการของอเล็กซานเดอร์ ลูเทอร์ จูเนียร์บนอวกาศที่ดาวทานากาและลานทำให้อารันเสียใจมาก แต่จิตวิญญาณของเธอและพลัง Star Heart ในตัวได้ถูกส่งต่อไปยังไคเลเนอร์ทำให้พลังไอออนของเขาตื่นขึ้นมา ในระหว่างขากลับมายังดาวโลกด้วย Zeta Beam ของอดัมสเตรนเจอร์เกิดความผิดพลาดขึ้นทำให้ฮีโร่บางคนหายไประหว่างมิติ บางคนก็ถูกหลอมร่างเข้าด้วยกัน อลันสกอตโชคดีที่ยังมีชีวิตรอด แต่เขาต้องเสียตาข้างซ้ายไป และระหว่างทำภารกิจกับ เจ เอส เอ เขาถูก Gentleman Ghost เล่นงานจนบาดเจ็บระดับโคม่า จิตเขาสามารถสัมผัสได้ถึงวิญญาณ ทำให้วิญญาณของเจดนั้นสามารถติดต่อกับอลันได้ เพื่อมาบอกลาครั้งสุดท้าย และใช้พลัง Star Heart รักษาเขา ซึ่งอาลันก็ได้ตาซ้ายกลับมาด้วย ทำให้เขามีพลังที่สามารถมองเห็นวิญญาณได้ ไม่นาน อลันสกอตได้เข้าร่วมกับทีม Checkmate ทีมย่อยของ Suicide Squad ที่ทำงานเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งระหว่างประเทศ แต่อยู่ในแค่ภารกิจแรกเท่านั้น เขาก็ออกไป เพราะไม่ชอบนโยบายที่สามารถฆ่าคนได้ของทีม หลังจากเหตุการณ์ Blackest Night ทำให้เจดนั้นได้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง เพราะพลังจาก White Lantern และนั่นก็ทำให้ผลึก Star Heart ความชั่วร้ายได้ตื่นขึ้น
เพราะมีการเปลี่ยนประวัติใหม่ครับ ว่าจริงๆแล้ว Star Heart เนี่ยเป็นผลึกที่ Guardian เนี่ยพยายามจะสกัดนำเอาความดีความชั่วร้ายต่างๆเนี่ยมาไว้เพื่อหาพลังที่สามารถสร้างความสงบให้กับกาแล็กซี่ได้ แต่ทว่า Star Heart เนี่ยมันคือผลึกแห่งความชั่วร้ายครับ แล้วเศษเสี้ยวของมันเนี่ยก็กลายเป็นอุกกาบาตตกมายังโลก และก็กลายเป็นพลังของ Green Lantern Alan Scott ส่วนผลึกเม็ดยักษ์นั้นก็ยังลอยเคว้งคว้างอยู่บนอวกาศ
เจดโดน Star Heart ลักพาตัวจาก โอ อาร์ เพื่อนำทางไปหาอารันสกอตและหวังจะยึดร่างของเขามาเป็นร่างต้นให้กับตัวเอง เพื่อยึดครองจักรวาลและก็สามารถยึดร่างของอารันได้สำเร็จครับ เขาได้ใช้พลังสร้างเมืองเวทมนต์ Emerald City ขึ้นบนดวงจันทร์ เพื่อเป็นที่มั่นของ Star Heart และการมาของ Star Heart บนโลกก็สร้างความปั่นป่วนให้กับผู้ใช้เวทมนต์ เพราะมันสามารถครอบงำผู้ใช้เวทมนต์ได้ แต่ภายหลังเจดสามารถนำพ่อกลับมาจากการครอบงำของ Star Heart ได้สำเร็จ แต่ว่าถ้าหากอารันสกอตอ่อนแรงเมื่อไหร่ มันก็จะสามารถกลับมาได้อีก จนกระทั่งตัวร้ายนามไซได้จับอารันสกอตมาทำร้ายจนเขากลายเป็นอัมพาต และหากใช้พลังในการฟื้นตัวก็จะทำให้สติของเขาหมดลง ส่งผลให้ Star Heart กลับมาได้ เขาจึงถูกส่งตัวไปพักฟื้นที่เมือง Emerald City แทน เจดมาเยี่ยมพ่อและเสนอจะใช้พลังของเธอนั้นรักษาเขา แต่อารันสกอตก็ปฏิเสธ เพราะไม่ต้องการเสี่ยงให้ Star Heart มาควบคุมเขาได้อีก แต่การมาของตัวร้ายจอมเวทอิฟคลิปโซที่ต้องการควบคุมพลังเวทมนต์ทั้งหมดได้ดูดกลืนความชั่วร้ายของ Star Heart ไป ทำให้อารันสามารถใช้พลังรักษาตัวจากอัมพาตกลับมาเดินและเป็น Green Lantern อีกครั้ง ภายหลังดาร์เคนตัวร้ายที่สามารถดูดพลังของซูเปอร์ฮีโร่ได้บุกโจมตี เจ เอส เอ ทำให้สมาชิกทุกคนในทีมไร้พลังจนหมด เหลือแต่อารันสกอตที่มีพลัง Star Heart ในตัว และทางเดียวที่จะกำจัดดาร์เคนได้ ก็คือปลดปล่อยพลัง Star Heart จากตัวเขาออกมา การระเบิดพลังนั้นรุนแรงจนสามารถจัดการกับดาร์เคนได้สำเร็จ แต่ร่างกายของอลันสกอตได้หายสาบสูญ ทุกคนเชื่อว่าอลันสกอตได้เสียชีวิตลงแล้ว ทาง เจ เอส เอ จึงจัดงานศพให้อลันสกอตโดยที่ในโลงนั้นไม่มีร่างของเขาอยู่ และนี่ก็เป็นจุดสิ้นสุดของอลันสกอตในจักรวาลเก่า ก่อนที่จะขึ้นในยุค New ห้าสิบสอง ซึ่งใน New ห้าสิบสอง นั้นตัวตนของอลันสกอตได้ถูกลบเลือนออกไปจากประวัติศาสตร์ครับ แต่เนื้อหาของเขานั้นก็โลดแล่นอยู่ใน comics ที่ชื่อว่า Earth ทู จักรวาลคู่ขนานที่เน้นไปยังสมาชิกของ เจ เอส เอ นั่นเอง และเหตุผลที่อลันสกอตถูกหายไปจากประวัติศาสตร์ พร้อมกับอะไรหลาย ๆ อย่างใน ดี ซี นั้นก็เฉลยขึ้นในเล่ม Doomsday Clock ซึ่งเล่าว่า ในเหตุการณ์รถไฟตกรางนั้น ดรแมนฮัตตันได้ทำการทดลองกับจักรวาล ดี ซี โดยการเลื่อนตำแหน่งของตะเกียงวิเศษเขียวออกไป ไม่ให้อลันสกอตสามารถคว้าตะเกียงไว้ได้ จึงเกิดเหตุการณ์ลูกโซ่ขึ้นมา อลันสกอตเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ ไม่มีแรงบันดาลใจของซูเปอร์ฮีโร่ในยุคช่วงสงครามโลก ทำให้ เจ เอส เอ นั้นหายไปทั้งยวงเลยครับ ซึ่งในภายหลังนั้น เมื่อดรแมนฮัตตันได้สามารถเรียนรู้ชีวิตจากซูเปอร์แมนได้ เขาได้ย้อนเวลากลับไปและนำตะเกียงไปไว้ยังตำแหน่งเดิม เพื่อให้อลันสกอตสามารถคว้าตะเกียงได้ทัน ทำให้ขบวนการ เจ เอส เอ และฮีโร่ที่หายไปนั้นกลับมามีชีวิตอีกครั้งในจักรวาล ดี ซี ก็หวังว่าจะทำให้คุณรู้จักกับประวัติ Green Lantern คนแรกได้นะครับ ส่วน DC Tory ตอนหน้านั้นจะเป็นอะไร ก็ลอง request กันเข้ามาได้ ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากที่รับชมนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ